ครับรถพญาครุฑก็เข้าโค้งนะครับ โอ้ตัวจริงนี่น่ารักมากเลยนะครับเนี่ย อันนี้ว่ายไปทาง เมื่อกี้แต้วว่ายมาทางพญาศรีสุนทรโวหารนะครับ
ที่ประกอบด้วยนางกินรี ครุฑสิงห์และนาคที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร
นะครับ รถขบวนนี้ก็มีสตาฟคอยเคลียร์ทางให้นะครับ
ที่จะหล่อเลี้ยงชาวแปดริ้วให้มีความยั่งยืนกลุ่ม
ก็ต้องระวังนะครับรถคันนี้จะ control ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ
ผสมผสานความล้ำยุคด้วย mobile application กรุงไทยเน็กที่จะพร้อมสร้างฉะเชิงเทราให้
อันนี้ครับก็ทำความเคารพพญาศรีสุนทรโวหารนะครับ
เติมจ่ายเพียงปลายนิ้วแค่โหลดกรุงไทยเน็กก็ขอให้ชาวแปดริ้วรวยกันทั่วหน้า
นะครับ ขบวนคันนี้นะครับก็ สามารถรับความจุได้ทั้งพญาครุฑพญาช้างนะครับ แล้วก็เทวดาพญานาคครับ รับน้ำหนักได้สุดยอดเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ แล้วก็ control ครับต้องระวังดีนะครับเพราะว่า โอ้โหไม่ใช่ว่าจะขับกันง่ายๆนะครับ อันนี้เรากินรี